วันนี้นะคะเรามีเมนูของว่างนะคะกาแฟบัลชิตานะคะนี่ค่ะกาแฟบัลชิตาหนึ่งซองเซรันด้าชาวไทยด้วยนะคะนี่ค่ะไอศกรีมนะคะวันนี้ผมเลือกเป็นไอศกรีมมะพร้าวของบ้านนี้อร่อยเอาเอาเบลคกโคนไะอติมเขาจะเป็นฟิลเหมือนมีเนื้อของมะพร้าวอยู่จุดพีของมันคือมีเนื้อมะพร้าวหล่อยู่ในไอศกรีมด้วยเวลาเอามาผสมกับ ชาแฟของเราแล้วมันจะแบบกลมกล่อมมากคะหนลูก<ง>ที่จะ,จะมีวิธีการกินโอ้ย,อย่างนี้นแล้วก็เอาลงเข้าไปทอนอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาโอ้ย <c oughs> แล้วพอไอศครีมเขาเริ่มละลายนะคะน้ำของเราอะ่ะมันจะมีความเป็นชาไทยผสมกาแฟแล้วก็ผสมมะพร้าวซึ่งอร่อยมาก <c oughs> อยากให้ทุกคนลองทาน